สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับผมสิพาท่านผู้ชมมาฟังความฝันของคุณแม่ครับ คุณแม่เพิ่นก็ฝันแม่น ฝันแม่นมาหลายงวดแล้วครับผมก็ได้ข่าวว่าเพิ่นอ่า ฝันแม่นครับแล้วก็คนบ้านนี้เพิ่นก็บอกให้ผมมาเฮ็ดความฝันเบิ่งครับผมก็เลยมาหาคุณแม่ครับ แล้วก็อยากนำความฝันตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเบิ่งครับเพื่อตัวเลขมันมันมาเนาะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่บ้านของคุณคุณแม่แล้วครับนี่ครับท่านผู้ชมครับผมก็มาส่งของให้คุณแม่พอดีครับ ครับแล้วคุณแม่เพิ่นก็ฝัน ครับ ผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปพอดีครับท่านผู้ชมครับ มาเฮ็ดคลิปครับเดี๋ยวเฮามาฟังความฝันของคุณแม่นำกันเนาะครับท่านผู้ชมครับเพื่อมีโชคมีลาภในงวดของวันที่สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมารับฟังความฝันของคุณแม่พร้อมๆกันครับ ครับ แม่ฝันว่าจังไดครับแม่
โอ้ยฝันเห็นยาย
อืม
ยายเพิ่นมาอั่นเพิ่นก็เขียนใส่อันนี้เนาะ
ครับ
นี่ขั้นขั้นอยากนี่นี่ซื้อเอาตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
อืม
นี่น่าเล่าอัน เอาดินสอเนาะเขียนคนเฒ่าตะกี้เนาะเพิ่นเล่าดินสอเขียนเลขข้างหน้ามันคือสามสองหาปะนี่ก็หาสามสองเอาซื้อเอาตัวนี้เด้อเพิ่นว่าเพราะว่าย่ามมือแรงมือนั่นนั่น
ครับ ฮะ เพิ่นบอกหกตัวแล้วบ่แม่
แมนมันเราเขียนไว้จังสั่นน่ะอันบัดที่นี่ก็เลยว่าอันห่วย ก็เลยเอาโอ้ยเอามามึงสิเอาไปซื้อว่าเว้ากับหมู่เขาน่ะนะ
อืมอืมอืม
ย่ามมือแรงมือนั่นอืมมือขึ้น ขึ้นเข่าด้าวนั่นล่ะอัน
ครับครับ
อันเส้นให้เรากินน่ะนะเส้นย้ำขึ้นน่ะนะเออว่างผ้าเข่านะ
โอ้ครับ อ๋อเราเราตายไปแล้วบ่แม่นี่
ตายไปแล้วยาย แม่เราตายไปแถวแต่จะปีหกศูนย์
ครับไอไอไอยายนี่เราอายุเท่าใดแม่
เราแปดสิบห้า เราเสียตอนเราแปดสิบห้า
อืมเลขสิมางวดนี้บ่แม่บอกหกตัวเลยน่ะ
แม่นแต่ว่าตอนเราอันนั่นเราเราบอกเลขถือถือดี
อื
ตอนเราอยู่อยู่เป็นคนเราก็บอกเลขถือเด้
ม ครับครับ บอกหกตัว หรือว่าเราจะมาให้
ซื้อเอาตัวนี้เพิ่นว่า
เออ แล้วแม่แม่ได้ซื้อเลขไว้ยังนี่
ยัง อันบอกแต่หลานว่าอันให้ซื้อหาซื้อไว้แน่เด้อว่า
โอ
ตั้ง้หานแม่เฒ่ามาบอกถือก็เลยว่า
ครับ
เราบอกมาบอกด้นแล้ว
ครับครับ
บอกมาบอกด้นแล้วจนว่าอันลูกอะบ่บ่ถือเลขคือกันนะ
อ
อืมื พอคือกันเด้คันเรามาบอกมันถือ
ม อื
อืม
มครับครับ
พอเราเสียตั้งแต่ปีสี่แปด
ครับครับแต่แต่แต่ยายนี่อายุแปดสิบห้า
สี่เจ็ดสี่แปด แปดสิบห้า
เราตายไปโดนแล้ว
แม่
เราก็มาบอกเลข
เราเสียตั้งแต่ปีหกศูนย์
อืมเรามา
หลังปีใหม่ล่ะเราเสีย
ครับ เรามาบอกให้ซื้องวดนี้
นี่ซื้อเอาตัวนี้ระวังสินะเพราะว่าเลขอันงวดนั้นมันออกแล้วเนาะวันที่สามสิบมันออกแล้วนะเมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดอ่ะ
ครับครับ ครับครับ อืม
ก็มาฝันเอ้า
ครับ
ให้เฒ่าบอกเลขตัวนี่
ครับก็ลองก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
แม่น
แม่เพราะว่าเป็นแนวเป็นแนวทางเนาะ
ลัง ก็เลยลังหาอันลังหาเรามาให้โชคเนาะก็เลยว่าเราบ่มาโดนแล้ว
ครับครับ
คันเราว่าเราสิไปเที่ยวทางอื่นเราสิไปไกลนี่ไปไกลอีหลีนะ
ครับ
ไปโดนแห้งก็บ่ฝันเห็นล่ะลูกก็บ่มีโศกนำแหละ
ครับครับ
เออ พอคือกันสิไปเที่ยวกันเพราะว่าอัน
อืม
สามคนแล้วที่ที่แม่เลี้ยงมานะพอมีพ่อมีแม่แล้วมีพี่สาวพี่ก้าน
อืม ครับครับ ครับ
แต่ว่าเพิ่นเสียหมดทุกคนแล้ว
ครับ เราเราเราเว้าหยังอีกบ่แม่เราเขียนเลขให้แล้ว
บ่ ส่ำนั่นก็ก็คือแล้วไปก็คือเสียงแม่เจ้าของ
ครับ
เว้าน่ะ
แล้วก็ตื่น
เออ
อืมไอ้ไอ้แล้วแล้วอ่าแม่อายุเท่าใดครับแม่แม่นี่ครับ คนฝันอายุเท่าใด
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
จ้า
แล้วบ้านเลขที่แม่
แม่เก้าสิบสาม
อ๋อบ้านเลขที่เก้าสิบสาม
จ้า
อืมเดี๋ยวผมก็สิไปลองลองเสี่ยงมานำเด้อแม่เด้อเผื่อมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะ
จ้า
ครับ บอกหกโต
แล้วเขียนไว้ใส่สมุดไว้อันนี้
ครับ
ก็ไปเบิ่งอู้เลขหกโตหุ่นตัวนี่ว่านะ
ครับ
แล้วว่าโอ้ยสิลองซื้อเบิ่งอยู่
ครับแม่ก็จำแม่นเนาะจำตัวเลขได้เบิดเลยเนาะ
จ้า
ครับ ลองเบิ่งครับงวดของวันที่
งวดบางหนึ่งหันแล้วบอกดีได้หกสี่แล้วว่าอันมันปจะออกสามหกบัดตอนนี้ก็เลยว่าโอ้ยเลขกันเลขกระจายครึ่งหนึ่งบ่ซื้อดอก
ครับ ครับ
กดตัว
บ่ถ้าเลขจ่ายครึ่งหนึ่งเฮาก็เฮาก็อยากได้เต็มๆเนาะเฮาได้เลขมา
คนบ่คนบ่มีดวงซื่อๆดอกผู้ซื้อบ่มีดวงเลยว่าเออต้นนั้นก็สร้างมันเถอะก็เลยบอกกับหลานว่าต้นนั้นก็สร้างมันเถอะมันปีเก่าแต่ปีใหม่ต้นนี้อันซื้อเอาแน่เด้อแม่เฒ่าบอกก็เลยว่า
ครับ ครับ อืมอ๋อเราเว้าคำนี้นำบ่ครับ
บอกหลาน บ่ว่าแม่นี่คือว่านะต้นนั้นมันแล้วบอกแต่ปีเก่า
อืมๆ ครับ
ปีหกสามเนาะปีนี้ปีหก
ครับ
โอ้หกสี่เนาะปีหกห้าเขาซื้อเอาต้นนี้ใหม่
หกห้า อันนี้หกห้าแล้ว ครับ
ตั้งหาต้นปีเขามีโศกก็เลยว่า
ครับครับ ก็ขอให้แม่มีโชคนำเด้อแม่
จ้า
เออแล้วก็ท่านผู้ชมที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะก็ให้เขาถูกนำเนาะแม่เนาะปีใหม่พอดี
จ้าจ้าจ้า
ครับบาง
มันเริ่มต้นปีใหม่เนาะให้มันถือแน่
ครับ ครับ ผมก็ เดี๋ยวสิไปเสี่ยงโชคนำได้ตัวเลขอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาเจอแม่เนาะ
จ้า
ครับมาเจอคุณแม่ครับท่านผู้ชมครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเพื่อตัวเลขมันมากครับ ครับผมก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อครับครับที่มาแบ่งปันความฝันให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะครับเลขคุณแม่ก็คือมีอ่าแม่ของคุณแม่เนาะครับเพิ่นก็มาเข้าฝันลูกสาวครับมาบอกเลขบอกหกตัวเลยครับท่านผู้ชมครับ
จ้า จ้า
อ่าเพื่อตัวเลขมันมาเนาะครับความฝันนี่ก็เป็นแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับงวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่แหละครับ อ่าแล้วมื้อนี้แม่บ่ได้ไปใดบ่ครับ
บ่จ้ะ
อืมอยู่บ้าน
ไม่บ้าน อันนี้
อืม
เลี้ยงหลานน่ะจ้ะสองคน <laughs> แม่เพิ่นไปทำงาน
อ๋อครับครับครับ แม่เพิ่นไปทำงานกรุงเทพบ่ครับ ครับครับ
อยู่สมุทรสาครทั้งสอง
เราอยู่สมุทรสาคร
จ้ะ
ครับครับโอเคครับคุณแม่ครับครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้โชคดีสมปรารถนาครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับก็เป็นแนวทางครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ
จ้า
ครับแม่
ค่ะ มาดูตัวเลขความฝันของคุณแม่เนาะค่ะ คุณแม่ฝันว่าผียายบอกเลขเนาะ ผียายบอกเลข เขียนเลขให้คุณแม่นะคะ เขียนให้ก็คือหางเดียวละค่ะ ก็คือสามสองห้ากับห้าสามสอง มันก็เป็นเลขหางเดียวเนาะค่ะ แต่ว่าสลับตำแหน่งกันเนาะค่ะ คุณยายก็เขียนให้เป็นทั้งหมดคือหกตัว สามสองห้าหรือห้าสามสอง ค่ะ ค่ะ ผียายเนาะค่ะ คุณยายก็อายุแปดสิบห้าปีเนาะค่ะ ตอนที่แกเสียชีวิต แกเสียชีวิตไปเมื่อปีหกศูนย์ ลูกสาวบอกว่ายายเสียชีวิตไปตั้งแต่ปีหกศูนย์เนาะค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่ของคุณยายหรือกับคุณแม่ก็คือเก้าสิบสาม อายุของคุณแม่ที่ฝันถึงยายก็คือห้าสิบสองปีเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขก็มีเท่านี้ค่ะ อายุกับบ้านเลขที่ที่ใส่มาให้ก็คือว่าบางที เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี หลายๆท่านก็ถามมาว่าคนฝันอายุเท่าใด คนตายอายุเท่าใด บ้านเลขที่เท่าใดเนาะค่ะ คำแก้วก็เลยหามาให้จดมาให้ลงให้หมดแล้วเนาะค่ะบ่แม่นว่าเป็นเลขหลายตัวเลยค่ะ เลขที่ผีเขียนให้ก็คือสามสองห้าห้าสามสอง แต่เลขรายละเอียดปลีกย่อยก็คือแบบ กันไว้นะคะ บางที เอฟ ซี ถามถึง บางทีบอกว่าฝันว่ายายผียายเขียนเลขให้แล้วผียายอายุเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ก็เขียนมาให้ประมาณนี้เนาะค่ะ เป็นแนวทางงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้าค่ะ คุณแม่ท่านนี้ก็ ฝัน เลขออกดูเนาะค่ะ ได้ยินกิตติศัพท์นะคะ ได้ยินว่าเราซื้อเลขถืกดูเราฝันแม่น ก็เลยไปถามความฝันมาให้เนาะค่ะ ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เลขความฝันค่ะ โชคดีมันๆค่ะ